อะไรกันเนี่ย รู้สึกเหมือนกับว่าเรานั้นได้ทำการซื้อของมากินกันจะมาปาร์ตี้ซะหน่อย จะกินส้มตำแซ่บๆด้วย แต่ว่าทำไมจู่ๆก็รู้สึกเหมือนสลบไป แล้วก็มาตื่นที่นี่ โอ้ เจสซี่ นี่มันที่ไหนเนี่ย เจสซี่ ตื่นเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย ใครทุบฉัน เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน
<laughs> เอ้ยพวก อย่าบ้าพลังหน่อยเลยนะ
นายเองเหรอทุบฉัน
เอาก็เมื่อกี้นายหลับไม่ตื่นเลยอ่ะ ก็ตอนนั้นอ่ะเพราะนายจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะ เราจะซื้อส้มตำแซ่บๆมากินกัน แล้วจู่ๆอ่ะเราก็สลบไปอ่ะ รู้สึกเหมือนสลบไป แล้วหลังจากที่ฉันสลบ ฉันกับนายสลบไปปุ๊บ จู่ๆอ่ะเราก็มาโผล่ที่เนี่ย นายลองมองรอบๆดิ นี่มันที่ไหนเนี่ย
ฉันเห็นแต่สีเหลืองเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แล้วก็ท่านผู้ชมครับตอนนี้ปันอาจจะไม่สบายนะครับปันอาจจะมีเสียงไอแล้วก็เสียงแปลกๆ แล้วก็เสียงจะแปลกไปด้วย <laughs> เจสซี่ ฉันเคยสืบข้อมูล เอ้ย <laughs> ฉันเคยสืบข้อมูลมานะ ที่เนี่ย มันคือ backroom
backroom ที่ไหนเรานี่ yellow room ต่างหาก
แจงก็เรื่องของนายซะ แต่
มีแต่สีเหลืองเต็มไปหมดเห็นไหมเล่า
ว่าที่เนี่ย มันเป็น backroom ลายจุด มีพรมสีน้ำตาล แสงไฟแบบนี้ มัน backroom ชัดๆเลยเพื่อน คือมันเป็นแค่ชื่อ
black ที่ไหนก็บอก yellow ไง
เอ้ย แต่ว่าในมือเรามันมีอะไรอะ
ฮะ
โอ้เห็นเรื่องแสงไฟฉายเองเหรอ แล้วเราได้ไฟฉายมาจากไหนอะ
นี่มันโคมไฟต่างหากล่ะ
แต่ยังไงช่างเถอะ มันก็ไม่ต่างจากไฟฉาย เอาล่ะเจสซี่ ด้วยความที่เราโผล่ที่นี่จะเคยสืบข้อมูลมา ที่เนี่ยเป็นเขาวงกตที่มันอยู่ในมิติ ลึกลับ มันเป็นโลกคู่ขนานที่เป็นเขาวงกตยาวๆเลยเพื่อน
เขาวงกบอะไรมันก็ห้องห้องหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวฉันจะทุบมันให้ดู
เฮ้ย หยุดบักเด็กบ้าพลัง หยุดได้เลย เอ้ยเจสซี่เดี๋ยว เจสซี่เดี๋ยว เราอ่ะมีหน้าเราอ่ะดูเหมือนว่าจะมีภารกิจแล้ว เราอ่ะอยากจะกลับไปกินส้มตำแซ่บๆที่บ้าน เพราะนั้นเราต้องหาวิธีกลับบ้าน แต่ว่า backroom ไม่ได้มีเลเวลเดียวแน่นอน แต่มันจะเป็นเลเวลที่แบบมีหลายเลเวล เพราะนั้นเราต้องผ่านไปหลายเลเวลเลย เพราะว่าฉันเคยสืบข้อมูลมาแล้ว แต่ว่า เจสซี่ เราจะต้องไปที่นั่นให้ได้ เราจะต้องไปกลับบ้านให้ได้ เพราะนั้นเราจะต้องหาทางออกจาก backroom ให้ได้ โอเคไหมเจสซี่
ไปสิ ไปสิ
เอาละไปกันนะคะท่านผู้ชม เรามีภารกิจคือเราต้องหาทางออกจาก backroom แต่เจสซี่
อะไรหาทางออก
ฉันรู้สึกว่าที่ backroom เนี่ยมันเราไม่ได้อยู่สองคนคนเดียวนะ แต่ว่ามันมีสัตว์ประหลาดอยู่ที่นี่หนึ่งตัว มันชื่อว่าวาเดน มันจะมีเสียงหัวใจ ซึ่ง อยากจะไฟก็ไฟเหอะ แต่ว่าการที่เราจะรอดจากมันก็คือการที่เรานั้นจะเงียบๆเพื่อน เราต้องหาวิธีไม่สร้างเสียง เอาล่ะไปกันเลย เอาล่ะเจสซี่เราข้ามมาตรงนี้ เจสซี่นั่นมันอะไรอ่ะ ไม่ใช่หุ่นยนต์น้ำมัน
เข้าไปทักทายกันหน่อยไหมล่ะพวก
เฮ้ย น้ำมันวาเดนเฮ้ยกดย่องไว้เอ๊ะนายจำได้ไหมตอนที่ฉันพูดอ่ะไอตัวเนี้ยเราจะต้องเงียบๆเพื่อนถ้าเราวิ่งหรือว่าเดินปกติถ้าเราไม่ย่องอ่ะมันจะได้ยินเราแล้วมันก็จะฆ่าเรามันมองไม่เห็นเราแต่ว่ามันจะได้ยิน แต่ว่า อบมองอะไรไม่เห็นเลยเจสซี่
ไปอยู่ทำไมเล่าวิ่งหนีสิ
เอ้ยเดี๋ยวเจสซี่มันจะทำให้เราตาเราจะทำให้เราหน้ามืดเฉยๆนายจะวิ่งทำไมเป็นเจสซี่ เอาล่ะมาดูในจอเขาวิ่งอยู่แต่ว่าฉันกำลังย่อง เพื่อนฉันมองอะไรไม่เห็นเลย ทำไมฉันไม่หายหน้ามืดสักทีมันกำลังใกล้ๆเข้ามาแล้ว
นายก็ต้องถอยห่างมันไงล่ะ
แต่ว่าฉันถอยมาเรื่อยๆแล้วนะ
เฮ้ยนายเสร็จมันแน่เลย นายตกในอำนาจมืดมันแล้ว
บ้าเอ้ยไอตัวนี้มันทำฉันหน้ามืดมองอะไรไม่เห็นเลย บอกเจ้าบ้าเจสซี่ช่วยฉันทีฉันกำลังมองฉันกำลังตาบอด
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะล่อมัน มันอยู่ไหน
เฮ้ยมันมองเห็นฉันแล้วเหรออ้า เย้ ฉันไม่ได้เป็นคนตายคนสุดท้าย บอกเจสซี่สู้มัน
ไปสู้มันยังไงล่ะ นายก็มาเกิดใหม่แค่นั้นเองนะ
โอ้ บักว่าเนี่ยฉันอุตส่าห์ย่อแล้วโอเคเพื่อนการย่ออาจจะไม่ต้องใช้แล้ว ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ของปันมาหล่นพื้นหมดเลยปันไม่มีอะไรแล้วเจสซี่หวังพึ่งนาย
โรงงานมันอยู่ข้างหน้าได้ไงล่ะ
อย่าเข้าใกล้มันเพราะมันจะทำให้เราตามืดเราจะต้องหาวิธีไปทางอื่นเพื่อน เจสซี่นายคนเดียวที่มีไฟฉายและเสบียงนายแบ่งเสบียงให้ฉันหน่อยเลื่อนเสบียงมาแล้วก็กดตัว Q ใส่ฉันน่ะ ฉันไม่มีเสบียงเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะว่าแต่โอเคฉันได้ไฟฉายแล้วขอเข้าเฮ้ย ดูเหมือนว่าบางคนเนี่ยจะได้ของกินมาเป็นเสบียงบางอย่างก็พอแล้ว เฮ้ยพอแล้วอันนี้ของนายละ
ฉันไม่ต้องการแล้วล่ะ
เจสซี่ดูเหมือนว่าบางคนเนี่ยจะได้ดอกของมาหลายอย่างแล้วนะไม่ว่าจะเป็น ฉันได้ข้าวกล่องกับน้ำอัลมอนด์เพื่อน
มันกระโดดทำอะไรอยู่ข้างหน้าก็ไม่อะไรล่ะ
อย่าไปทำอย่างนั้นเดี๋ยวมันได้ยินเราต้องอ้อมไปทางอื่นเพื่อนเมื่อกี้ฉันโดนมันฆ่าแล้วหรือว่า
เฮ้ยมันเดินตรงมาแล้ว
ฉันวาง item ไว้ตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยวิ่งหนีมันสิ
โอ้ไม่นะเก็บ item แล้วก็วิ่งหนี ปิดรัน ย่า โอ้ไม่นะทางตันโอ้ไม่โอ้ไม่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 โอ้ไม่ไม่ไม่เจสซี่ทางตันแล้วฉันจนมุม แย่ที่สุด เจสซี่ กำลังเสริมฉันต้องการกำลังเสริม
นายอยู่ที่ไหนของนายเดี๋ยวฉันจะพิมพ์ตัวทีพีไปหานายนะ
เอาล่ะตอนนี้ต้องขอข้ามไปอีกรอบอะไรเนี่ย backrooms ไฟดับเหรอ ไม่ไอพวกไม่จ่ายค่าไฟ เจสซี่ดูเหมือนว่านายจะอยู่กับฉันแล้วเจสซี่ backroom ไฟดับฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
นายก็วิ่งตามฉันมาเนี่ย
เฮ้ยนายย่องนายย่องเดี๋ยวมันมองเห็นนาย
ไม่ต้องย่องแล้ววิ่งเลย
หัวใจมันดังเร็วแล้วน่ะ โอ้ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเจสซี่
ก็บอกไว้ให้วิ่งมา
ฉันมองอะไรไม่เห็น ฉันจะไปเห็นได้ไง
นายก็วิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆไง
โอเคฉันเจอนายแล้ว
นี่ไง
วิ่งไปต่อเถอะ
แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยฉันมองอะไรไม่เห็นเลยฉันจอดำมืดฉันมองอะไรไม่เห็นเลยสักอย่างแล้วทำไมนายมองเห็นเนี่ย มันกำลังดมหาฉันอยู่
นายก็วิ่งตามมาเนี่ยแหละ
เปล่าฉันมองอะไรไม่เห็นนายดูที่จอฉันมันมืดมัว
นายก็ต้องวิ่งไงวิ่งเฉยๆไง นั่นน่ะฉันเห็นนายแล้วนายแค่วิ่งเดินข้างหน้ามามันก็เดินมาแล้วไง
แล้วทำไมฉันรู้สึกเหมือนตัวเองแหลกเลย โอเคเฮ้ยมันอยู่ด้านหลังฉัน ฉันมองอะไรไม่เห็นเจสซี่นายไม่รู้หรอกนะสำหรับคนที่โดนมนต์สะกดตาบอดอบกลับมาละ
เราต้อง
เจสซี่ฉันขอซ่อนในล็อกเกอร์ก่อนล่ะ
ไอ้แล้วฉันซ่อนในเสาน่ะ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวตรงแบบนี้มันมีล็อกเกอร์อยู่ตรงปลายๆไม่ใช่ดิมันอยู่ด้านหลังนายเลยเดินผ่านล็อกเกอร์มาแล้วซ่อนในล็อกเกอร์ ใช่ว่าการซ่อนในล็อกเกอร์จะมีผลนะ ตอนนี้ฉันสติเลอะเลือนไปหมดแล้วฉันต้องการกินน้ำอัลมอนด์แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ใกล้ฉัน ว่า
นายก็ต้องเปิดประตูดูมันไงล่ะ
ไม่มันเป็นการสร้างเสียงเพื่อน หวังว่าฉันคงไม่ได้โดนสะกดตาดำอีกแล้วนะ <coughs> ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง อยากกินในความเป็นของมีค่าผู้หัวอยากข้าวทั้งหลาย เด็กตาดำๆเนี่ยแหละเสื้อฉันดำทั้งอันเลย ช่วยฉันต้องการกำลังเสริมฉันต้องการมุมกล้องเพราะว่านายมีมุมกล้องที่มองเห็นกว่าอย่างอื่นแล้วหัวใจมันก็ดังขึ้นด้วยไม่อย่ามองเห็นฉันฉันอยู่ในล็อกเกอร์ เพื่อนยังไงตอกล็อกเกอร์ เฮ้ย อ่ะตอนนี้ขอข้ามไปอีกรอบนึงตอนที่เราไปสมทบกับเจซี่แล้วกันนะเอาล่ะเจซี่ตอนนี้เราอยู่ใกล้กันแล้วเรามาสมทบกันได้แล้วนะเจซี่
ใช่ไอปีศาจนั่นมันก็ยังอยู่เนี่ยแหละ
แล้วต้องใช้วิธีวิ่งแทนละแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
จะเป็นรู้ไหมอ่ะ
ฉันได้ยินแต่เสียงมันอ่ะเพื่อนใช้วิธีเอา เพื่อนนายหายไปไหนอ๋อเพื่อนเราใช้วิธีนี้เลยไหมวิ่งฝ่าไปที่ตรงด้านหลังฉันเชื่อเลยว่าตรงด้านหลังมันต้องมีประตูให้หนีแน่นอน
ไหนอ่ะ
อ๋อฉันโดนมนต์สะกดตาดำฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นเหมือนกันแหละ เราต้องวิ่งไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
ฉันไม่รู้แต่ที่เรารู้คือตอนนี้ฉันใกล้ตายแน่นอน ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
นายต้องวิ่งข้างหน้าไปเรื่อยๆเพื่อเสี่ยงดวง
วิ่ง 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 วิ่งแทบตายแต่ดูเหมือนว่าฉันเคยได้ยินเรื่องอยู่นะที่ backroom อะ <coughs> ที่ backroom อะ มันอะถ้าเราหนีมันไปได้สักพักหนึ่งมันก็จะ warp หายไป เอาไงว่าแกเจสซี่ เจสซี่เมื่อกี้ฉันวิ่งมันแทบตายคือมันทำให้ฉันมองไม่เห็นเป็นฉันตาบอดไปเวลาหลายรอบมากขอกินน้ำอัลมอนด์ก่อนฉันสติจะบ้าอยู่ละ
ไปตรงนั้นมันทางออกหรือเปล่าเนี่ย
พักกินข้าวก่อนข้าวกล่อง เจสซี่ฉันว่ามันน่าจะ warp หายไปแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเราวิ่งหนีไปในสักระยะหนึ่งก็จะน่าจะ warp หายไปแล้ว แล้วเจสซี่เพื่อนเพื่อนเจสซี่ มัน warp หายไปแล้วเพราะว่าถ้าเราวิ่งหนีไปสักระยะหนึ่งมันก็จะ
อะไรอ่ะ
warp หายไปแล้วก็เลิกตามล่าเราไปมันจะไปตามล่าเราในเลเวลอื่นแทนเพราะนั้นตอนนี้เราเหลือหน้าที่ยังแค่อย่างเดียว ก็คือ หาทางออกแต่เพื่อนทำไมคลิปนี้ฉันถึงตายเป็นคนแรกและแถมนายก็ไม่ได้ตายด้วยเพราะว่านายไม่ได้ลง shader นายก็เลยมองเห็นแต่ว่าถ้าหากว่าฉันลง shader ฉันมองแล้วไม่เห็นเลยหน้าจอเป็นสีดำมืดตึ๊บเลยอะ
เราต้องหาทางออกว่าแบบ
โอเค เจสซี่คลิปนี้ฉันตายเป็นคนแรกแถมตายรัวๆด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนั่นมันจุดเซตศูนย์เพื่อนเดี๋ยวนั่นมันจุดเซตศูนย์นี่นะ
ทางออกมันต้องอยู่ทางนี้แน่ๆ
<coughs> โอ้ยไอ้รัวๆเลย เฮ้ยเจสซี่นายกดสูตร TP มาหาฉันละกันนะเพราะว่าเมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นอะไรสักอย่างแวบๆอะ โอ้ backroom ไม่แต่ backroom เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดเริ่มนะจนกว่าฉันจะโอ้ เอาล่ะเจสซี่เริ่มได้เลย โอเคเจสซี่ตรงนี้แหละฉันจำได้เฮ้ยเจสซี่นายดูนี่สิประตู
เปิดมันสิ
มันต้องเป็นประตูที่ไปสู่เลเวลถัดไปแล้วมันก็ไม่ใช่ทางออก100%เจสซี่เราหาทางไปสู่เลเวลถัดไปได้แล้วนั่นก็หมายความว่าเราผ่านด่านแรกแล้วเจสซี่ เพื่อน อันนี้เลเวล0ด่านฝึกหัดแต่แค่ด่านฝึกหัดฉันตายไปแล้วแค่ด่านฝึกหัดฉันก็จะแย่อยู่แล้ว เอาล่ะเจสซี่บอกว่าเราจะเจอทางออกแล้วก็มันไม่ได้สิ้นสุดแค่คลิปนี้แน่ The Backroom แต่ว่ามันต้องมีการต่อเชื่อมต่อไปยังคลิปอื่นแน่นอนเพราะว่า Backroom นั้นมันยังมีความลึกลับ เป็นโลกคู่ขนานที่มันนั้นได้มีหลายด่านหลายเลเวลมากๆและท่านผู้ชมครับ มันจะไม่มีทางจบแค่ตรงนี้แต่มันจะมีการต่อไปยังสู่เลเวลอื่นแต่เราต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าเลเวลถัดไปนั้นเรายังสร้างไม่เสร็จเลยใช่ไหมเจสซี่เลเวลถัดไปนั้นเรายังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าคลิปหน้ามีแน่นอน
ใช่เรายังไม่ทันคิดด้วยซ้ำว่าจะทำอะไร
เอาล่ะ เจสซี่ แล้วเราก็ต้องขอจบเอาล่ะท่านผู้ชมครับเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ซึ่งคลิปเนี้ยความสนุกนั่นเหรอ หาทางออกแล้วก็โดนไอ้นั่นฆ่าไปด้วย แล้วก็ได้เอาตัวรอดแถมมีมุมมองที่เหมือนกับว่าเป็นการเอาชีวิตรอดในโลกจริงๆ <coughs> ว่าค่าเนี่ย ไม่สบายแล้วไอไม่หยุดเลย <coughs> เอาล่ะท่านผู้ชมครับแล้วเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ เจสซี่สวัสดีเร็ว
สวัสดีครับ